สวยแล้วสวยมาก
มีคนมีคนอยู่ตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวเราแข่งกันนะคะว่าของใครสวย โอเค วันนี้ระบายสีก่อนเลย เดี๋ยวตามแม่นะคะ
สีอันนี้
ค่ะ สีอะไรคะ สีม่วง เดี๋ยวให้พ่อตรวจดูนะคะว่าของใครสวย โอเคไหมคะ
โอเคอันนี้หมา
โอเค
สีแดง
สีแดงค่ะ ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Red.
เด็ด เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้ว
โอเค